มีหลากหลายประเด็นครับที่ ควรตั้งข้อสังเกตไว้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ เรื่องแรกเลยเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตหรือเงินดิจิมอนของที่ชาวช่องเราเรียกกันเนี่ยนะครับ ดอกเบี้ยต่อปีที่เราจะกู้เอามาทำนโยบายนี้คือ 10,000 ล้านบาท คงไม่ต้องบอกนะครับว่า 10,000 ล้านบาทต่อปีที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง แน่นอนครับว่าการที่กู้ออกมาแล้วก็ทำนโยบายในลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงครับ ถามว่ามันอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมจะทำโครงการนี้หรือไม่ รัฐบาลอาจจะต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับว่าช่วงของต้นปีหน้าที่จะมีการเปิดนโยบายอันนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลา timing ที่เหมาะสมหรือเปล่า หรือจะเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ใช้กระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะที่มันลำบากจริงๆ อย่างไรก็ตามครับภาวะของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยถ้ามันหมุนหลายๆวงรอบมันรอดครับ แต่ถ้ามันหมุนไม่หลายวงรอบอันนี้มีความเสี่ยง อย่างไรก็ตามครับ นโยบายที่จะมาส่งเสริมเพื่อไม่ให้เงิน 560,000 ล้านเนี่ยตกลงไปอยู่ในมือของทุนใหญ่เหมือนที่คนหลายคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้ อย่างเช่นธกส.คุณเอามาซื้อสินค้าทางการเกษตร เดี๋ยวเรา on top ให้ เรามีเงินอัดฉีดเพิ่มเติมให้ อันนี้เป็นนโยบายที่ทำให้ เงินเนี่ยมันไม่ไปถึงมือของทุนใหญ่ มันมีพี่นักข่าวคนหนึ่งเขาก็ถามว่า เอ้ย ไอโครงการในลักษณะแบบเนี้ย คุณไม่ได้บล็อกทุนใหญ่เอาไว้เหมือนโครงการคนละครึ่งของพลเอกประยุทธ์ โครงการคนละครึ่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาให้คนตัวเล็กตัวน้อย ทุนใหญ่คุณไปใช้คนละครึ่งในเซเว่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลงไปถึงกับประชาชนจริงๆ แต่โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยรอบนี้เราใช้ได้หมด Central Robinson The Mall Big C ใช้ได้หมดเลย แล้วก็ใช้ใน unit ที่เป็นออนไลน์ไม่ได้ เพราะเขาต้องการกระจายวงล้อมนะครับในลักษณะตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เงินที่ cycle สุดท้ายเนี่ยอาจจะไปอยู่ในทุนใหญ่ เพราะว่า คนรายเล็กๆเนี่ยเขาเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ มันมีเงื่อนไขว่าเขาต้องอยู่ภายใต้ระบบภาษี เขาถึงจะเอาเงินดิจิมอนเนี่ยไปแลกเป็นเงินสดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ น่าสังเกต เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งว่าอาจจะต้องปรับ detail ในเรื่องของรายละเอียดในการใช้จ่ายเงินจริงๆ เพื่อให้ถึงมือพี่น้องประชาชนตัวเล็กตัวน้อย สุดท้ายแล้วเนี่ยทาง พี่นักข่าวเขาก็บอกว่ามันเหมือนกับการที่ยืมมือประชาชนเนี่ยเอาเงิน ของพวกเราทุกคนเนี่ยไปยัดใส่มือเรา เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเอาไปใส่มือเจ้าสัวอีกทีหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้บล็อกเส้นทางของทุนใหญ่ นึกออกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูครับว่าโครงการนี้ตกลงแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง แล้วเขาจะมีวิธีการอุดช่องโหว่ตรงนี้ยังไง แคมเปญส่งเสริมการขายหรือวิธีการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงเงิน ตรงแบบตรงเป้าจริงๆเนี่ยมีแบบไหนบ้างแล้วรัศมี4กิโลเนี่ยแน่นอนครับว่าอาจจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมแหละอาจจะเป็นอำเภอหรือเป็นอะไรก็ต้องติดตามดูรายละเอียดครับ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่าในช่วงเวลาที่ทำเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่เพราะว่าปกติถ้าเขาจะทำ แคมเปญในลักษณะแบบนี้เนี่ยประเทศมันต้องซบเซามากๆเกิดวิกฤตจริงๆถึงจะทำ ทีนี้เนี่ยพอทำในลักษณะนี้เนี่ย ตัวนโยบาย ที่จะเอามาพยุงเพื่อไม่ให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ย วิธีการที่ป้องกันไม่ให้เกิดเงินเฟ้อนั่นก็คือเรื่องของการ ขึ้นดอกเบี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยตลอดเวลาเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขามีแคมเปญแจกเงินเยอะมากเลยแจกเช็คแจกนู่นแจกนี่ในช่วงโควิดเหมือนกับบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่ากลไกมันคนละแบบแล้วประเทศเขาใหญ่ทีนี้เนี่ยไอ้การพิมพ์เงินเขาออกมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันคือการพยุงตรงนี้เอาไว้ ทีนี้พอขึ้นดอกเบี้ยที่นู่น มันก็ทำให้ประเทศไทยอ่ะต้นทุนแพงขึ้นไปอีกเพราะดอกเบี้ยมันสูง บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นกู้ที่ไประดมทุนหรืออะไรต่างๆมันก็มีดอกเบี้ยที่แพงมากขึ้น นะครับ เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย เหนื่อยแทนคุณเศรษฐานะเพราะว่าอะไรข้างนอกเนี่ยวุ่นวายมากนโยบายภายในไม่ทำก็โดนด่าถ้าทำก็มีความเสี่ยง 560,000 ล้านดิจิทัลวอลเล็ตเงินดิจิมอนเนี่ยเสี่ยงมากนะครับแต่ก็นั่นแหละ รัฐบาล เลือกมาแล้ว เนาะ แต่อย่าลืมนะ เงินที่ต้มยำกุ้งอ่ะ ที่เป็นหนี้กันล้านล้านอ่ะจนป่านเนี้ย ยังใช้หนี้ไม่หมดเลยนะ แล้วเราเนี่ย ขาดทุนดอกเบี้ยจากธนาคารเนี่ย 0.4% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมรดกเงินกู้เนี่ยที่ทำเนี่ย ลูกหลานเราเนี่ยก็จะได้รับความซวย เพราะว่าไอ้ปี 40 ที่เศรษฐกิจพังพินาศเนี่ย26 ปีผ่านมาเนี่ย พวกเราได้รับกรรมอยู่นะขณะนี้เรายังใช้หนี้ไม่หมดด้วย หนี้บาปกรรมตรงนั้นก็มาในรูปแบบของดอกเบี้ยที่เราต้องเสียไป ลองดูครับว่าข้อดีข้อเสียของแคมเปญ ดิจิทัลวอลเล็ต หรือเงินดิจิมอน มันคุ้มได้คุ้มเสียมากน้อยแค่ไหน